ใจงามประมาณนั้นนะทุกคนนะคะ มีความสุขทุกคนนะคะ มาต่อเด้ออันนี้ก็คือ หาน้ำร้อนกินก่อน <coughs> แก้วเรามีแก้วใบเล็กใบใหญ่วันนี้นะ2แก้ว <laughs> กะว่ากว่าจะถึง8โมงเช้าพี่วิทูลหนูแบบว่า <laughs> จะถึง8โมงเช้าเราต้องแก้วนี้ไม่น่าจะพอเลยเอาแก้วนี้มาต่อมาเสริมมีแก้วเสริมนะคะ เมาแน่เลยอันนี้แก้วน้ำร้อนนะทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะว่าเป็นน้ำใสนะไม่ใช่นะคะ อ๋ออันนี้มันมีเหงื่อ <coughs> บ่าวน้อยคำม่วนกอดกอดกอดนะทุกคนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวนะไปหาแก้วก่อน หาแก้วใหม่เพราะแก้วนี้มันเป็นแก้วที่แบบอะไรนะ มันเก็บความร้อนไงแล้วมันไม่สบายมันไม่อะไรนะมันไม่เย็นน่ะ <coughs> แล้วเราแบบว่าเราต้องการให้มันเย็นเราร้อนแล้วเรากินไม่ได้ หาแก้วก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงนะคะ หาแก้วก่อนแก้วก็อยู่ใกล้ๆเดี๋ยวสักครู่สักครู่นะจ๊ะ <coughs> สาววีโอก็ตื่นมาไลฟ์ตั้งแต่เช้าอ่ะยังไม่มีคนตื่นเลยนะคะบ้านสาววีโออ่ะ คือจะบอกว่านางก็จะไลฟ์แบบเจ้าเจ้าเจ้าอย่างนี้ประมาณนั้นปลุกคนในบ้านให้ตื่น <laughs> พี่วิทูลขอบคุณขอบคุณบ่าวน้อยคำม่วน พี่ปัญญาบอกว่าสวัสดีบ่าวน้อยสวัสดีสวัสดีนะคะ ช่วงนี้เป็นเวลาที่แบบต่างคนต่างจะไปทำงานนะคะทุกคนเข้าใจกันนะคะเพราะว่า 7:30 อ่ะFC สาววีโออ่ะก็คือจะแบบนิ่งๆเพราะว่าอะไรเอ่ยเพราะว่า FC ที่มาอยู่บ้านสาววีโอเป็น FC คนที่จะเข้างานนะคะ 7:30 เนี้ย <coughs> เริ่มสตาร์ทแล้วนะคะเริ่มสตาร์ทแล้วสาววีโอเข้าใจนะคะแต่ก็จะมีเทคนิคของเขานะคะทุกคนคอยลุ้นว่าจะเป็นเทคนิคอะไร นะคะน้ำร้อนๆอันนั้นนะคุณปัญญาบอกว่าสวัสดีบ่าวคำม่วนนะคะบ่าวน้อยคำม่วนนะคะน้องวีบอกสวัสดีทุกคนทุกบ้านน้องวีก็ <coughs> กำลังเตรียมตัวทำกับข้าวประมาณนั้นเข้าใจกัน จอดไว้ก็ได้ค่ะไม่เป็นไร สาววีโอคือแบบ <coughs> มีเทคนิคอะไรเยอะแยะ <laughs> จะพาไปดูข้างนอกบ้านนะคะช่วงเวลา8โมงนะคะ8 นาฬิกานะคะ <coughs> ไปดูกันว่า ข้างนอกมีอะไรนะคะ จะพาไปดูข้างนอกมีอะไรนะคะหลังจากที่แบบเราก็จะแบบ อะไรนะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เราไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเพราะเราไม่ได้ทาแป้งเลยนี่ก็บอกตรงๆว่าไม่ได้ทาแป้งเลยนะคะแป้งไม่ได้ทา แป้งไม่ได้ทาคิ้วไม่ได้เขียนก็แบบอาจจะแบบมาแบบหน้าสดนะคะถ้าเกิดว่าจะแบบจะทาก็ได้นะคะเพราะว่ายังมีเวลาอยู่ สักประมาณ10 นาทีนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราออกจากเนี้ย10 นาทีเนาะพอเราเดินออกจากเนี้ยเราออกไปข้างนอก8 โมงเช้าแสงจะสวยมากบ้านสาววีโอนะทุกคนนะคะ น้องวิบอกว่าสวัสดีคุณปัญญานะคะแล้วก็กอดกอดกอดแสงจะสวยมากให้ทุกคนดู ระหว่างนี้ <coughs> เรามา ทำนู่นทำนี่มาทำนู่นทำนี่นะคะก็ จะทำให้ดู ประมาณนั่นแหละสาววีโอก็ไม่อะไรหรอกนะคะชีวิตประจำวันก็ไม่มีอะไรก็แค่ บำรุงนู่นบำรุงนี่บำรุงทานู่นทานี่ เป็นเทคนิคการบำรุงผิวนะคะในวัยที่แบบนี่นะคะก็จะแบบนี้เนาะบำรุงผิวของเรานะคะก็ นะคะ อันนี้คือแบบหน้าสดนะคะทุกคนแบบว่าแต่ว่าอะไรนะเราแบบ <coughs> ช่วงหน้าหนาวอ่ะ ช่วงหน้าหนาวอ่ะ ตื่นขึ้นมาสิ่งที่เราจะต้องให้เนี่ยคืออะไรนะ การดูแลผิวนะคะทุกคน นะคะ <coughs> ขอบคุณทุกคนนะคะแล้วก็นอกจากเรากินกาแฟแล้วนะคะเราก็จะมาดูแลผิวนะคะดูแลผิว บ้านสาววีโอนะ ทุกคนนะคะ จะมาบอกว่าเคล็ดลับของหน้าหนาว เคล็ดลับของหน้าหนาวต้องทำยังไงวันนี้จะมาบอกนะคะ วันนี้